ปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหว หกจุดสาม แมกนิจูด ในอัฟกานิสถานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา งวดเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความพยายามสุดท้ายแล้วที่จะพบผู้รอดชีวิต แต่การค้นหายังไม่ยุติและยังมีความหวังหลงเหลืออยู่ ห่างกันเพียง ห้า วันเกิดเหตุแผ่นดินไหวซ้ำจุดเดิมในระดับความรุนแรงมากเท่าเดิมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดเฮรัตทางตะวันตกของอัฟกานิสถาน ห่างจากเฮรัตไปประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร สำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าเหตุแผ่นดินไหวซ้ำครั้งที่สอง ข้อมูลจากกระทรวงสารสนเทศของอัฟกานิสถาน ระบุถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบ คน และดินถล่มปิดกั้นถนนสายหลักเฮรัตทอกุนดี ขณะเดียวกันรัฐบาลอัฟกานิสถานได้ปรับลดยอดผู้เสียชีวิตเหตุแผ่นดินไหวครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเหลือกว่า หนึ่งพัน คน สาเหตุเกิดจากความผิดพลาดเนื่องจากความไม่สะดวกในการติดต่อสื่อสาร ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บมีมากกว่า สองพัน คน ด้านสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้ยังทำให้บ้านเรือนทั้งหมด เจ็ดร้อย หลังในหมู่บ้านชาฮัก พังราบเรียบ สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ระบุว่ายังมีอีก สิบสอง หมู่บ้านในจังหวัดเฮรัต ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เสียหายหนัก มีผู้เดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน จังหวัดเฮรัตมีประชากร หนึ่งล้านเก้าแสน คน ตั้งอยู่ชายแดนอัฟกานิสถาน ติดกับอิหร่าน โครงการอาหารโลกหรือ ดับเบิลยู เอฟ พี ระบุว่าเหตุแผ่นดินไหว หกจุดสาม แมกนิจูด และ อาฟเตอร์ช็อก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นภัยพิบัติที่ซ้อนภัยพิบัติ ความช่วยเหลือที่อัฟกานิสถานได้รับจากต่างประเทศอย่างจำกัด เป็นเรื่องยากในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขณะนี้ทาง ดับเบิลยู เอฟ พี กำลังเริ่มแจกจ่ายอาหาร และช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในจังหวัดเฮรัต ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอัฟกานิสถาน ที่เสียหายหนักที่สุดจากเหตุแผ่นดินไหว ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ